ถ่ายคามิวเหรอ What is What is G? What is G?
F frog กบ
What is G?
G dog สุนัข
นี่ไง What is G?
G grape องุ่น
What is G?
C cat แมว
เอ
C cat แมว
นี่
ก็วางไว้ก่อนลูก เอาอันนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว อันเร็วหม่ามี้อยากรู้ต่อ หนูวางไว้ก่อนลูก